จับไก่แบบ ไปทางขวาดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไก่ ตีต้องใช้แป้งมันนะฮะในการ ล้างไก่นะมันจะทำให้เราแบบว่า ไก่เราจะไม่เหม็นคาวนะเราก็ปาแป้งเข้าไปนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับผมเตสแสงอาทิตย์ Channel นะวันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำไก่นรกนะฮะเชฟเถื่อนแห่งโลกนี้พอดีครับผมอ่ะรวยมากครับพอดีผมอ่ะอำนวยสถานที่ไว้หมดเลยตอนเนี้ยนี่ก็แบบว่ารถนะฮะ Honda Tena Lamborghini อะครับผมแล้วก็วัตถุดิบวันนี้ผมจะมาทำไก่ KFC นรกนะฮะนี่ผมก็ลงทุนซื้อโซฟาใหม่นะนี่เข้ามาชมโซฟากันก่อนได้ฮะ ทุยตัวตานี้ก็ซื้อจากอังกฤษนะฮะ นี่แห่เป็นไง คนมันจะรวยอ่ะคือสถานที่เนี่ยทางดงทางด่วนแถวเนี้ยคือของผมหมดอ่ะคือพ่อผมรวยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็จะมาทำ KFC ครับผมบอกเลยการจะทำอาหารเนี่ยอย่างแรกเลยคือความสะอาดนะเราก็ต้องมีผ้ากันเปื้อนก่อนนะ ผ้ากันเปื้อนนะเราก็ต้อง <coughs> เปื้อนนะ งั้นมันจะแบบอันตรายไงต่อร่างกายเราอ่ะก็เดี๋ยวเรามาทำไก่กันเลยนะแล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับผมก็ตอนนี้นะมันอยู่ในขั้นตอนที่เราจะต้องล้างนะวันนี้เราใช้เป็นสะโพกไก่นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องฉีกแป้งครับ เฮียทำซะเหนียวเลยสับเขาบอกว่าสูตร KFC ต้องใช้แป้งมันนะฮะในการล้างไก่นะมันจะทำให้เรา แบบว่า ไก่เราจะไม่เหม็นคาวนะเราก็ปาแป้งเข้าไปนะก่อนอื่นนะ เราก็ต้องใส่แป้งเข้าไปนะใส่แป้งเข้าไป ตอนนี้นะเราก็ได้แป้งแล้วนะเราก็ต้องขยำนะ นี่ฮะไก่ของเราเราก็ต้องหมักเพื่อให้มันนิ่มนะมันก็จะนิ่มนะ เวลาที่นี่เราก็จริงฮะ ไปเอ้ยนี่เราจะล้างไก่ด้วยแป้งมันนะเขาบอกว่ามันจะทำให้ไก่เราสะอาดนะเดี๋ยวเรามาล้างกันนะ ผมก็ตอนนี้เราได้เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะเป็นสิ่งที่น่าทานมากครับลองดูวัตถุดิบแล้วที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะผมบอกให้เลยนะว่ามันน่าทานมากนะคือวัตถุดิบเราเนี่ยสั่งมาจากฝรั่งเศสส่วนอันนี้ก็เป็นซอสมะเขือเทศจากอเมริกานะครับไม่ใช่อเมริกานอกนะอเมริกาบางนานะไปซื้อมานะส่วนพวกนี้ก็เป็นอายิโนโมโตะที่สั่งจากประเทศจีนเซินเจิ้นนะอเมริกาใต้นะเที่ยคนละประเทศไรสัตว์ นี่ตอนแรกนะเราก็ต้อง เฮ้ยไม่ใช่เฮียเราต้องใส่แป้งก่อนนะอันนี้เขาเรียกว่าแป้งยูกินะฮะ แป้งโกกิเราก็ต้องโรยลงไปนะปั๊บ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 คือแบบไงเป็นไงเพื่อนๆดูเป็นไง น่ากินนะสิครับ ช่างมันเดี๋ยวสนใจมัน น่ากินไหมล่ะโอ้ดูท่าโรยก็รู้ คือโต๊ะผมอะซื้อมาแพงไงเดี๋ยวแบบสั่งใหม่ก็ได้พอดีรวยอะไรเงี้ยใส่น้ำลงไปนะอุ้ยผ้ากันเปื้อนหล่น ใส่น้ำไปนะ คนดูอยากกินนะสิท่าผมบอกเลย ไม่ต้องอยากกินนะ ผมว่าจะเปิดร้านขายอยู่ฮะใครจะกินก็คอมเมนต์ไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดร้านขายนะ นวดเขาเรียกว่านวดไก่คลุกเข้ากันนะตอนนี้แป้งนะแป้งก็เริ่มเข้าตัวไก่แล้วนะผม โอ้ย ไม่หกเลยวะ โอ้ยไม่ได้นะต้องรักษาความสะอาดนะทุกคนเวลาจะทำอาหารนะผมขอเตือนนะเพราะตอนนี้โควิด -19 มันเยอะนะ เราก็ใส่เกลือนะโอ้ยเกลือหกเกลือหกครับเพื่อนๆออกไปหน่อย เกลือหกเกลือหกเอาออกหน่อย เกลือนะ นี่ไอโนโมโตะฮะโอ้โหใส่ไปปั๊มเข้าให้ รสดี ผงปรุงรสไก่ฮะเขาบอกว่ามันอร่อยอับเข้าให้ อับเข้าให้ฮะ เขาบอกว่ามันจะอร่อยหอมหวานนะ เราก็ไม่รู้มันหอมหวานหรือมันจะกินได้แดกได้เพราะก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาเจอตอนทอดไก่กันเลยดีกว่าครับแล้วเจอกัน ตอนนี้ฮะเราต้องมาใส่น้ำมันแล้วเดี๋ยวดูตอนใส่น้ำมันนะ โอ้โห ไอสัตว์ไม่ลงเลยพอแล้วเหี้ยเปลือง เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนฉากโยนไก่ในตำนานดีกว่าฮะแล้วเราไปเจอกัน โอเคครับผมก็ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะติด Honda Tena Lamborghini นะครับผมโดยการติดเครื่องนะ 3,018,563 รอบนะโดยการติดเครื่องโดยทีเดียวให้ติดนะครับผมทีเดียวต้องติด Lambo กันเนี่ยไป เอ้าเฮีย ติดยังไงก็ติดเดี๋ยวติดติดแน่นอนนะเพื่อนๆ ติดฮะเดี๋ยวติดใจเย็น เอาไอสัตว์ลูกติดแล้วไอ้เฮีย เอา ติด เอาเฮียพอ Honda Tena Lamborghini ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยไม่อยากจะโม้ เบาฮะข้างบ้านจะด่าครับ เดี๋ยวรอเจอฉากปลาไก่ในตำนานดีกว่าฮะไม่ทันนะจับไก่ก่อน ไปหาขวาดิ เฮ้ย เฮีย เฮ้ย เฮีย ไก่ ไก่ไอ้สัตว์ เฮียแล้ว เฮียแล้วเพื่อนๆไก่ เอาไงดี เฮียเอ้ย KFC กู นี่ได้แล้วนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ แย่เลย ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ทิ้งนะเราจะไม่กินทิ้งกินขว้างนะเราจะเอาไปทำอาหารจริงๆนะเดี๋ยวเราไปเจอกันฮะ let's go ไอ้เหี้ยใส่ดีๆก็ได้นี่โยนทำเหี้ยอะไร ของกินของเราไม่ทิ้งนะเนี่ยใส่ดีๆก็ได้ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรให้มันลำบากเลย โยนทำเพื่อเดี๋ยวเราไปดูตอนไก่สุกเลยนะ let's go โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เอาไก่สูตรพิเศษเรานะที่มีที่นี่ที่เดียวในโลกนะพอดีว่าผมใกล้จะเปิดขายแล้วนะถ้าใครอยากกินสั่งซื้อก็กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็คอมเมนต์สั่งซื้อได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนไก่เรานะสุกนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกัน ครับผมก็ตอนนี้ไก่เราก็กำลังสุกแล้วนะเดี๋ยวเรามากลับไก่กันนะ เพื่อนๆดูไก่ดิครับโอ้ยซูมเข้ามาดูฮะ ไก่กำลังเหลืองเลยครับเหลืองเหลืองแบบอลามอะเพื่อนๆลงมาดูเพื่อนๆดู อันนี้เขาเรียกเหลืองนะฮะเขาเรียกว่าเหลืองเกรียมนะเขาไม่ได้เหลืองไหมนะเดี๋ยวเรามาเจอตอนพร้อมกินเลยดีกว่าครับแล้วเรามาเจอกัน let's go โอเคครับผมก็ตอนนี้ไก่เราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าด้านหลังจะไหม้หรือไม่ไหม้นะ เป็นไงฮะสีน่ากินน่าทานมากฮะดูดิครับ โอ้ยอยากกินนะสิครับคนดูถ้าอยากกินก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำไปแจกทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตอนกินกันดีกว่าฮะแล้วเราเจอกัน นี่นะครับทุกคนไก่ของเราก็ได้เสร็จแล้วนะ อุ้ยหอมอยู่หอมอยู่โอ้ยดูดิครับ น่ากินปะล่ะใครจะกินนะครับเดี๋ยวทำขายด้วยเดี๋ยวตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะให้ นักชิมมือฉมังเราได้ชิมไก่นะครับผมว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมแล้วเจอกัน
ปอนนักชิมนะครับผม
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอุดรครับ
โอ้โหมาไกลนะครับโอ้โหเพื่อมาชิมไก่ฝีมือเชฟอะไรฮะ
มาชิมไก่ ใช่เชฟเต็ดครับผมเชฟเต็ด
อ๋อเชฟเตสนะต้องเด็ดแน่ฮะ
อร่อย
สวัสดีครับคุณเป็นใครฮะ
สวัสดีครับผมแพ็คลิ้นพาเพลินครับ
<laughs> เอามาชิมไก่กันดีกว่าฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะ
ขั้นแรกเราต้องเทซอสก่อนนะครับ
โอ้ยซอสโลซ่าด้วยนะฮะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะพอ
เขาไม่สปอนเซอร์นะครับผมเขาไม่สปอนเซอร์นะ
เขาไม่ได้จ่ายนะแต่เราก็จะรีวิวให้เขานะครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวครับ
โอ้โหพร้อมจริงฮะมีข้าวเหนียวด้วยอะครับ
ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวมันแปลกๆนะมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้โหข้าวเหนียวเป็นรุ่นเลยฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่าจะเด็ดหรือไม่เด็ดนะ
ไก่ ไก่กรอบครับไก่
ไก่สุกป่ะครับ
หมูกรอบเลยครับ
ก็ชิมดีครับว่ามันกินได้จริงหรือไม่นะฮะ เป็นไงฮะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ย <laughs> อร่อย อร่อยเฮ้ยกินได้ครับกินได้ไหมครับ
ได้อร่อยอร่อย อร่อยจริง
บอกคนดูหน่อยคนดูอยากกินไหมฮะ
อร่อยจริงคุณคนดูอยากกินไหมครับผมเดี๋ยวเจ๊พ่อกิน
โคตรอร่อย โอ้โหดูเสียง เสียงอะไรฮะ
ฟันครับ
<laughs> ฝันแตกฮะเป็นไงกินได้ไหมฮะ
ฟันหัก หมูกรอบอร่อยครับอย่างนี้เลย
โอ้โห ของจริง
อร่อยอร่อยจริง
น่าจะอร่อยครับดูจากการกินก็รู้แล้วครับ เอ้ย เหี้ย
เสียดายเชฟทอดไหม้ไปหน่อยนะครับ
อ๋อมันก็มีบ้างฮะมึงก็อย่ากินมันไหม้เลยครับ ไม่ได้ไหม้นะ อันนี้เขาเรียกว่าเกียมนะผม กินไม่ได้นะตรงนั้นมะเร็งนะครับผม
ไก่เนื้อนุ่มมากครับ
อุ้ยลองฮะลอง
เชฟทำไงครับถึงไก่นุ่มได้ขนาดนี้
เฮ้ย เหี้ยไก่ โอ้โห
ละลายในลิ้น
เฮ้ย เหี้ย ไก่ ไม่นุ่มได้ไงอ่ะก็ก่อนทำแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปแล้วอ่ะ
เหลือไก่ไฟครับ
เอ้ยไก่ไฟด้วย ทุกคนครับ ก็ตอนนี้ครับกินหมดไปแล้วอะครับ เดี๋ยวจัดผ้ากันเปื้อนกันดูเดี๋ยวครับ กินจนหมดอ่ะ ไก่โคตรนุ่มอะครับไม่นุ่มได้ไงอะครับ ก็ก่อนจะทำผมแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้คืนหนึ่งแล้วอะครับ ดูดิเหลือแต่ซากอะครับ กินคนเดียวด้วยอะครับ เป็นไง โคตรอร่อย ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครชอบอยากให้มี EP 2ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมและเจอกันนะครับผม